สวัสดีครับผมคุยจากเพจ Dire Wolf นะครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะเห็นว่าเรามีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่คลิปแรกเราเราก็ได้เกริ่นในเรื่องของการ์ดโปเกมอนมีอะไรบ้างคร่าวๆไปแล้วนะครับ คลิปสองเราก็ได้ไปเปิดการ์ดโปเกมอนเนี่ยให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเริ่มสอนเล่นกันบ้างนะครับผมว่าเวลาที่เราจะเล่นการ์ด Pokemon tcg เนี่ยเราจะต้องเตรียมของอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยหนึ่งเลยเราก็จะต้องเตรียมเราเรียกว่า playmat นะครับ playmat ก็คืออันนี้อันนี้ใหญ่นี้ สองก็คืออันนี้คือตัว จี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เราคุยกันไว้แล้วในคลิปแรกนะผมคือตัว จี เอ็กซ์ ตัว จี เอ็กซ์ เนี่ยจะเก่งกว่าตัวธรรมดาเพราะเขาจะมีท่า จี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเวลาที่เราใช้ท่า จี เอ็กซ์ เนี่ยในแต่ละ turn เราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วพอเราใช้ท่า จี เอ็กซ์ ปุ๊บเราก็จะต้องคว่ำการ์ดไว้อย่างนี้ นะครับคว่ำคว่ำเหรียญไว้อย่างนี้แสดงว่าเราใช้ จี เอ็กซ์ แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีนะ สามคือเป็นเหรียญทอยนะครับเราก็จะไว้ทอยหัวก้อย นะครับผม นี่เอาไว้ทอยหัวก้อยเพราะว่าเวลาท่าบางท่าหรือว่า การ์ดเทรนเนอร์บางการ์ดเนี่ยเขาจะมีให้ทอยเหรียญด้วยนะครับเช่นทอยออกหัวจะเกิดอันนี้ทอยออกก้อยจะเกิดอันนี้เราก็จะต้องมีเหรียญเอาไว้ทอยด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าเหรียญเราไม่มีทำไงเราก็จะใช้ลูกเต๋านะครับผมทอยแทนโดยลูกเต๋าที่เราจะเอาไว้ทอยเนี่ยจะเป็นลูกเต๋าอันใหญ่แบบนี้นะ ส่วนลูกเต๋าอันเล็กเนี่ยเราเราจะเอาไว้นับ damage นะ อันต่อไปคือ ตัวนับ damage นะครับตัวนับ damage <coughs> สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือว่ามันจะมีตัวนับ damage หนึ่งร้อยนะครับตัวนับ damage ห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวนับ damage สิบนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมี ก่อนที่เราจะเล่นนะครับอีกอันนึงก็คือ <coughs> ตัว ติดสถานะนะครับใน Pokemon tcg เนี่ยเราจะมีสถานะ ทั้งหมดห้าแบบนะครับมีติดพิษมีติดไหมมีติดชามีติดหลับมีติดสับสนนะครับผมเราก็จะมี เราก็จะต้องมีเหรียญติดสถานะอย่างเงี้ยติดไว้เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเราเนี่ยติดสถานะพิษหรือติดสถานะไหมหรือติดสถานะอะไรอยู่บ้างนะครับ อันต่อมาก็คือ <coughs> การ์ดนะครับที่เรา จะต้องมีนะครับคร่าวๆการ์ดเนี่ย เราก็จะต้องมีการ์ดอยู่ ในใน deck เราหรือว่าการ์ดในสำรับเราเนี่ยต้องมี หกสิบใบนะครับมีหกสิบใบ โดยการ์ดที่อยู่ข้างในนี้จะมีการ์ดที่ชื่อซ้ำกันได้ไม่เกินสี่ใบ นะครับ ประมาณนี้ เช่นการ์ดชื่อการ์ดกอไก่นะครับเราก็จะมีการ์ดกอไก่อยู่ข้างในนี้ได้ไม่เกินสิบใบนะครับเช่นการ์ดชื่อกุดมาเช่นการ์ดชื่อฮาลาเช่นการ์ดชื่ออะไรเงี้ยเราก็จะมีได้ไม่เกินสี่ใบนะครับคร่าวๆเนาะสิ่งเราต้องมีทวนอีกที จี เอ็กซ์ ตัว ดูสถานะผิดปกติ อันนี้ก็จะมีทั้งแบบ หรูหราฮารุฮาราหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบ แผ่นกระดาษก็ได้ ซึ่งแผ่นกระดาษแบบนี้ครับ เนี่ย แผ่นกระดาษแบบนี้ เขาก็จะมีแถมมาให้ในกล่องนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราซื้อมาเป็นกล่องนี้ เขาก็จะแถม ตัวนับ damage แบบนี้ไว้ให้อยู่แล้วเนาะ นี่ แถมมาให้เราอยู่แล้ว กับคู่มือการเล่นนะครับ เขาก็จะแถมมาพร้อมกับกล่องอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีตัวนับ damage นะครับ เราก็จะใช้ลูกเต๋าลูกเล็ก นับ damage แทนได้ ต้องใช้ลูกเล็กอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เป็นตัวนับ damage แทน ส่วนลูกใหญ่เนี่ยเราจะเอาไว้ทอยหัวก้อย โดยที่ ออกคู่ คู่คือสอง สี่ หกนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้เลขคู่เลขคี่ <laughs> คี่คือหนึ่ง สาม ห้านะครับ เลขคู่จะหมายถึงออกหัว เลขคี่จะหมายถึงออกก้อยนะครับผม ตามหลักสากล โดยที่ลูกเต๋าส่วนใหญ่เขาจะใช้ลูกเต๋าแบบทึบนะ แบบทึบอย่างนี้ เขาจะไม่ใช้ลูกเต๋าแบบสีสันแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แบบทึบกันนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเอาสีอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าหากว่าเราเล่นกับเพื่อนเราจะใช้ลูกเต๋าแบบนี้ก็ได้นะครับ ในการนับ damage เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้พอเรามีของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเลย ก่อนจะเล่นเราต้องทำอะไรบ้าง เราก็ต้องทอยก่อนนะครับ หนึ่ง เราก็ต้องทอยก่อน เราก็จะทายกันว่าใครจะเลือกหัว ใครจะเลือกก้อยนะครับ ส่วนคนที่ทายถูกอย่างเงี้ย จะได้เป็นคน จะได้เป็นคนบอกว่าเราจะเริ่มก่อน หรือว่าจะให้ฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับ เราจะได้สิทธิ์เป็นคนเลือกนะ ว่าจะเลือกว่าเราเล่นเองก่อน หรือว่าจะให้ฝั่งตรงข้ามเล่นก่อนก็ได้ แล้วแต่นะ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะหยิบ prize card ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ prize card หยิบการ์ดในสำรับขึ้นมาก่อนเจ็ดใบนะครับ นี่ เจ็ดใบนี้นะครับ โดยเจ็ดใบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราหยิบขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีโปเกมอนพื้นฐานอย่างน้อยหนึ่งใบ อยู่ข้างในนี้นะครับ หยิบขึ้นมา อ่า อย่างสมมุติว่าผมว่าเปิดให้ดูหน่อย มี ต้องมีโปเกมอนที่เขียนตรงนี้ว่าพื้นฐานอย่างน้อยหนึ่งใบ นะครับ อย่างน้อยหนึ่งใบ <laughs> ร่วง เอาขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ คว่ำไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีทำไง ถ้าหากว่าเราไม่มีเนี่ย เราก็จะต้อง ใส่การ์ดกลับเข้าไปทั้งหมดเลยเนาะ เจ็ดใบ สับใหม่ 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 แล้วเราก็ต้องหยิบขึ้นมาใหม่อีกเจ็ดใบครับ จนกว่าเราจะเจอการ์ดโปเกมอนที่มีเขียนว่าพื้นฐาน นะครับ เราถึงจะเริ่มเล่นได้ ถ้าหากว่าเรา เราไม่มีหรือว่าหยิบในตาแรกเราไม่ได้การ์ดที่เป็นการ์ดพื้นฐานเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่อย่างน่ากลัว สมมติว่าผมหยิบมาแล้ว เจ็ดใบมีโปเกมอนพื้นฐานแล้วนะครับ พอมีโปเกมอนพื้นฐานแล้วเนี่ย เราก็จะหยิบ เราเรียกว่า prize card อีกหกใบนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเขียนเอาไว้เลยนะครับ ตรงนี้ prize card อีกหกใบ จบ แล้วเราก็จะเลือกว่าเราเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง สมมติว่าผมเลือกว่าผมเริ่มเริ่มก่อนนะ เริ่มก่อนเราก็จะต้องหงายการ์ด ดูการ์ดบนมือนะครับ การ์ดบนมือเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการ์ด item นะครับ อ๋อโอเค มันจะมีการ์ด item มีการ์ดพลังงานนะครับ มีการ์ดเทรนเนอร์ มีการ์ด support แล้วก็มีการ์ด item แบบนี้ อันนี้มันจะเป็น item เนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ เป็น item ที่ใช้แล้วทิ้งลงในสุสานหรือว่าตำแหน่งทิ้งการ์ด กับเป็นการ์ด item ที่ใช้แล้วติดกับโปเกมอนอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะการ์ด item ก็จะมีสองอย่าง ซึ่งการ์ด item เนี่ยเราสามารถใช้ turn ละกี่ใบก็ได้นะครับ ส่วนการ์ดโปเกมอนเนี่ยที่เขียนว่าพื้นฐานเนี่ยเราจะลงได้ตรงข้างหลังตรงนี้เราเรียกว่าบน bench เราจะลงได้มากสุดห้าใบเนาะอย่างนี้ผมมีอีกสองใบ ก็ลงไปก่อนสองใบ แล้วเราก็จะสามารถติดการ์ดพลังงานแบบนี้ได้ turn ละหนึ่งใบนะครับ จะติดใครก็ได้ จะติดตัวไหนก็ได้ แต่ติดได้แค่ turn ละใบเดียวนะครับ นี้เราก็จะมาติดตัวนี้ก่อน ช่วงครับ แล้วก็การ์ด support นะครับ การ์ดเทรนเนอร์ที่เขียนว่า support เราก็จะสามารถใช้ได้แค่ turn ละใบเหมือนกันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการ์ดลิเลีย การ์ดลิเลียจะบอกว่าใน turn แรกเราสามารถหยิบการ์ดมาเพิ่มได้อีกแปดใบนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเราหยิบการ์ดขึ้นมาบนมืออย่างเงี้ย แล้วเราเจอการ์ดที่เขียนว่าการ์ด support ขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในแต่ละ turn เนี่ยเราใช้การ์ด support ได้แค่ turn เดียวนะครับ โดย deck ที่ผมจะยกขึ้นมาเอามาให้ดูเนี้ยผมจะใช้เป็น deck ต่อสู้นะครับ มีตัวหลักคือลูคาริโอกับตัวยุงมาชิบุนนะครับผมเน้นแบบต่อยแรงๆนะ เด็กขึ้นมาทีก็โดนต่อยตายโดนต่อยตายนะครับ ประมาณนี้ ถ้าหากว่าผมขึ้นมาผมมีการ์ดอันนี้อยู่ เราอยากจะใช้การ์ด item เพิ่มเราก็สามารถใช้ได้นะครับ การ์ดอันนี้เขียนว่าการ์ด item สับเปลี่ยนโปเกมอน จะสามารถสับเปลี่ยนโปเกมอนจากบน bench ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งต่อสู้ได้ก็คือตรง Battlefield ได้นะครับ อ่ะสมมุติว่าตานี้ผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะจบเนี่ย เราจะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของโปเกมอนได้อีกนะครับ ความสามารถพิเศษของโปเกมอนเนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้นะครับว่าความสามารถพิเศษเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างการ์ดอันนี้การ์ดมาชาโดนะครับ ความสามารถพิเศษเขาบอกว่าเอาการ์ดที่อยู่บนมือเราเนี่ยทั้งหมดใส่ลงไปในสำรับนะครับ เราก็สับสับสับแล้วเราก็หยิบขึ้นมาใหม่ได้สี่ใบนะครับ หยิบการ์ดขึ้นมาใหม่ได้สี่ใบ เป็นไงล่ะ ถ้าสับก็กินขาด ไม่อยากจะคุย สับการ์ดอย่างร่วง ไม่ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ อ่ะ หยิบมาได้สี่ใบนะครับ ประมาณนี้ ถ้าหากว่าเราหยิบขึ้นมาอีกสี่ใบ เราจะมีการ์ดอันนี้อีกนะครับผมในสำหรับการ์ดเราบางคนก็จะมีการ์ดนี้อีกเรียกว่าการ์ด stadium นะครับ การ์ด stadium เนี่ยจะเป็นการ์ดที่เราวางไว้บน field แบบนี้เลย วางทิ้งไว้แบบนี้เลย เป็นการ์ดที่ติด field คือติดบนกระดานเราเนี่ยไปตลอด จนกว่าฝั่งตรงข้ามจะมีการ์ดที่ทำลายการ์ด stadium เรา หรือจะมีการ์ด stadium อีกอันหนึ่งที่ลงมาทับกัน การ์ด stadium ที่วางไว้อยู่เก่าเนี่ยจะถูกถีบออกมาหรือว่าจะถูกทิ้งไปที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ อันนี้ก็จะมีการ์ด stadium อีกอันหนึ่ง <coughs> นะครับ การ์ดติดโปเกมอนผมก็มีอีก ก็อยากติดก็ติดไป ประมาณนี้นะครับคร่าวๆในหนึ่งตา โอเคครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครสงสัยอะไรยังไงหรือว่า หรือว่ามีคำถามตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถถามมาได้นะครับที่เพจ Dire Wolf นะครับ หรือถ้าสมมติว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรเกมอะไร ที่อยากให้เรามานำเสนอจะเป็นเกมการ์ดจะเป็นบอร์ดเกม หรือว่าอยากให้เรา cast เกม อยากให้เรา stream เกมอะไรให้ดูเนี่ย ก็สามารถ พิมพ์ทิ้งมาไว้ได้เลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะ <coughs> มาสอนเรื่องของการเล่นนะครับ การเล่นเล่นด้วยกันสองคนหรือว่าการติดสถานะนะครับ ทั้งห้าที่เราได้เกริ่นไว้ในตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ